Ooh, looks useful. Probably important, but where?
ด้วยวิทยาการและเทคโนโลยีของวงการเกมในยุคปัจจุบันนะครับที่ต้องบอกว่ารุดหน้าไปมากทำให้การเนรมิตโลกแฟนตาซีที่สวยงามขึ้นมาในเกมสักเกมนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินจริงอีกต่อไปครับเช่นเดียวกับเกม Sea of Remnants เกมสัญชาติจีนครับผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดของทาง Joker Studio ที่ภูมิใจนำเสนอนะครับโดย NetEase Games ซึ่งผ่านการออกแบบโลก ฉาก และตัวละครในเกมมาเป็นธีมโจรสลัดแต่เสริมด้วยดีไซน์สไตล์หุ่นเชิดกระบอกไม้ที่ดูน่ารัก พร้อมด้วย acting และอากัปกิริยาที่ดูตลกปกฮาชวนให้รู้สึกน่าเล่นขึ้นเป็นกองเลยครับ โดยทีมงาน Online Station ของพวกเรานะครับก็เพิ่งได้ไปลองเล่นเกมดังกล่าวนี้มาสดๆร้อนๆกันถึงประเทศจีนเลยทีเดียวนะครับ ใช้เวลาเล่นกันหลายชั่วโมงเลย ตัวเกมมีความน่าสนใจอย่างไรและทำไมถึงเป็นหนึ่งในเกมที่น่าจับตามอง ติดตามได้ในคลิป Preview คลิปนี้เลยครับ สำหรับรูปแบบของเกม Sea of Remnants นั้นนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆครับได้แก่ส่วนของการสำรวจที่ผู้เล่นจะได้ล่องเรือเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆแบบ Open World โดยสถานที่แต่ละที่นะครับก็จะมีแยกพื้นที่ยิบย่อยเป็นโซนตัวเมืองโซน dungeon และก็โซนพื้นที่สำรวจทั่วไปซึ่งตัวเมืองออฟโทเปียนะฮะคือเป็นมหานครอันเป็นจุดศูนย์กลางของผู้เล่นโดยจะมีจุดรับ quest หลักนะฮะรับ quest ย่อยร้านค้ารวมไปถึงมินิเกมนานาชนิดนะครับที่สามารถฆ่าเวลาได้แบบเพลินๆแถมยังมีของรางวัลตอบแทนนะครับที่คุ้มค่าไม่แพ้กับการสำรวจอีกด้วยทั้งนี้ครับมินิเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการละเล่นที่เราอาจจะคุ้นเคยกันสมัยเด็กหรือพบเห็นกันตามงานวัดนะครับอย่างเช่นเกมโยนห่วงให้ลงเสาเกมบันไดงูแต่ก็จะมีเป็นมินิเกมบางประเภทที่ทำมาสำหรับผู้ใหญ่ด้วยนะครับอย่างเช่นเล่นไพ่นกกระจอกแข่งดื่มเหล้าเป็นต้น นอกเหนือจากมินิเกมในเมืองแล้วนะครับตอนที่ผู้เล่นเนี่ยออกสำรวจบนเกาะก็จะมีแคมป์กองไฟครับให้เราเล่นมินิเกมประกอบอาหารที่จะช่วยเพิ่มค่าพลังและคุณสมบัติบางอย่างแก่ตัวละครของเรากับเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้นะครับโดยวัตถุดิบเนี่ยก็สามารถหาเก็บเอาตามทางหรือ drop จากศัตรูก็ได้เช่นกันนอกจากนี้นะครับเราสามารถเอาวัตถุดิบมาจากมินิเกมบางชนิดได้อย่างเช่นตกปลานั่นเองจากที่กล่าวมานะครับจะเห็นได้ว่าเอาเฉพาะแค่ตัวเมืองอย่างเดียวเนี่ยนอกจากจะดูดเวลาผู้เล่นได้อย่างยาวนานแล้วนะครับมันยังมีอะไรให้ทำค่อนข้างครบวงจรเลยเพียงแต่มินิเกมบางอย่างนะครับอาจจะดูจำกัดผู้เล่นเฉพาะกลุ่มไปซะหน่อยอย่างเช่นไพ่นกกระจอกนะครับที่ผมบอกเลยว่าน่าจะมีคนไทยส่วนน้อยนะครับที่เล่นกันเป็นอยู่นะครับหรือเอาง่ายๆคืออาจจะต้องมีเชื้อจีนหรือรู้กติกาอะไรมาบ้างถึงจะเข้าไปเล่นได้นะครับถ้าหากมีการปรับให้มินิเกมเหล่านี้เนี่ยมันมีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นไพ่โป๊กเกอร์หรือว่าแบล็กแจ็คนะครับอาจจะทำให้เข้าถึงกลุ่มผู้เล่นได้มากกว่านั่นเอง ถัดมานะครับขอพูดถึงเรื่องระบบต่อสู้ในเกมกันบ้างนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่เราพบกับศัตรู และไปถูกตัวมันเข้านะครับ เกมนะครับจะตัดเข้าฉากต่อสู้ทันที ในลักษณะ gameplay แบบ Turn Based ครับที่ระบุลำดับ turn ของตัวละครฝั่งเรากับศัตรูครับอย่างชัดเจน โดยเวลาที่ผู้เล่นนะครับเลือกคำสั่งโจมตีแบบธรรมดาใส่ศัตรูแต่ละครั้ง ตัวละครนั้นนะครับจะทำการสะสมพลังเพื่อเก็บเอาไว้ใช้ใน turn ถัดไป ด้วยพลังโจมตีที่รุนแรงขึ้นได้อีกทั้งนะครับตัวเกมยังมีระบบปล่อยท่าไม้ตายเมื่อสะสมเกจข้างไอคอนตัวละครจนเต็มด้วย ซึ่งแต่ละตัวละครนะครับจะมีท่าไม้ตายที่แตกต่างกันตามสายของตัวละครเลย บางตัวครับเป็นท่าที่เน้นโจมตี บางตัวเป็นท่าประเภท buff หรือว่า debuff ในขณะที่บางคนครับก็เป็นท่าฟื้นพลังแบบหมู่คณะนะครับหรือ support นั่นเอง แน่นอนว่าท่าไม้ตายเหล่านี้ครับสามารถเรียนรู้และต่อยอดให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้และมีสายให้เลือกอัพแบบแตกแขนงเป็นธาตุอื่นๆด้วยนะครับ หรือจะเน้นการโจมตีเป็นกลุ่มนะครับ หรือเน้นรุนแรงทีละตัวอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ถือว่ามีการออกแบบ gameplay มาได้น่าสนใจอยู่นะครับมิหนำซ้ำครับ เกมยังมีตัวละครให้เราตามหาเป็นพรรคพวกจำนวนมหาศาลกว่า 300 คนครับดังนั้นครับเราน่าจะพอเห็นภาพออกลางๆแล้วนะครับว่าถ้าหากครับอยากให้ตัวละครเก่งกันทั่วเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าน่าจะต้องมีการฟาร์มและใช้เวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับในการ recruit ตัวละครต่างๆเข้ามาร่วมปาร์ตี้
Told you.
ขณะเดียวกันครับระหว่างดำเนินเนื้อเรื่องนะฮะก็จะมีส่วนของการตอบคำถามที่จะมีผลกับเส้นเรื่องที่เราจะไปต่อด้วยนะครับโดยผลกระทบนี้นะครับเกี่ยวเนื่องกับมิตรสหายที่จะมาร่วมทางกับเราครับบาง choice เลือกแล้วอาจจะได้เพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เก่งด้านหนึ่งหากเลือกอีก choice อาจจะได้เพื่อนที่เก่งอีกสายแทนอะไรแบบนี้ ซึ่งบางจุดของเกมนะครับตัวเลือกเนี่ยอาจจะมีผลไปถึงความเป็นไปของโลกที่เราอยู่ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับการตัดสินใจเลือกเส้นทางดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นอิสระของผู้เล่นนะครับว่าจะลิขิตชีวิตของตัวละครที่เราเล่นเนี่ยไปในทิศทางไหน ทุกอย่างมันไม่มีผิดมีถูกหรอกครับมันอยู่ที่วิจารณญาณและความต้องการของผู้เล่นเองล้วนๆนั่นแหละนอกเหนือจากการต่อสู้แบบปาร์ตี้บนภาคพื้นดินนะครับขึ้นชื่อว่าเกมธีมโจรสลัดตามชื่อของเกมเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องมีการต่อสู้ทางน้ำด้วยเหมือนกันครับผู้เล่นครับจะได้ควบคุมเรือโจมตีข้าศึกทางทะเลนะครับสารพัดสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเรือโจรสลัดสัตว์ร้ายอย่างฉลามยักษ์หรือว่าปลาหมึกยักษ์ด้วยอาวุธนะครับที่ติดตั้งทั้งบนกลางเรือและปืนใหญ่นะครับทั้งกราบซ้ายกราบขวา ซึ่งบรรดาศัตรูที่เราต้องเผชิญนั้นนะครับมันก็จะมีจำแนกทั้งลูกกระจอกที่เน้นจำนวน ไปจนถึงศัตรูที่เรียกว่า mini boss ก็ได้นะครับแบบนั้นเลย และที่สำคัญก็คือผู้เล่นสามารถอัปเกรดหรือว่าเลือกอาวุธอันอื่นที่ดีกว่ามาติดตั้งบนเรือแทนได้หมดครับเพื่อเป็นการเสริมแสนยานุภาพให้กับเรือของเรานั่นเอง
Hit 'em hard! We got cannons for
ต้องบอกเลยนะครับว่างานออกแบบของเกมนี้เนี่ยมันมีการดีไซน์ตัวละครเป็นสไตล์หุ่นกระบอกไม้นะครับผมอย่างที่บอกไปในช่วงต้น ซึ่งมันจะมีการแสดงสีหน้าอารมณ์นะครับแล้วก็ท่าทางที่เหมือนจริงนะครับเหมือนกับได้ชมการ์ตูนแอนิเมชันดีๆเรื่องหนึ่งอะไรแบบนั้นเลยครับโดยการเคลื่อนไหวนะครับมันจะมีส่วนผสมของความเป็นหุ่นเชิดทำให้เวลาปล่อยมุกนะครับหรือเวลาตัวละครทำอะไรที่มันดู over acting แล้วเนี่ยมันจะติดตลกปกฮาไม่น้อย นอกจากนี้ครับโลกในเกมที่เป็นธีมโจรสลัดมันยังครอบเอาไว้ด้วยงาน art ยุค steampunk ครับที่สื่อถึงความหนักแน่นควบคู่กับความทันสมัยของอุตสาหกรรมครับแต่แน่นอนมันยังมีความเก๋ดูดีมีสไตล์ย้อนยุคเป็นของตัวเอง จริงอยู่นะครับว่ามันอาจจะเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจว่าเกมนี้เนี่ยดีหรือไม่ดี เพราะว่าทางที่ทีมงานไปเล่นเนี่ยนะครับแน่นอนมันยังไม่ใช่เกมเต็ม แต่ด้วยศักยภาพของเกมนะครับที่นำเสนอผ่าน demo มา บอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไม่ควรถูกมองข้ามด้วยประการทั้งปวงนะครับแถมยังมีเวลาเหลือเฟือที่ทีมผู้พัฒนาจะนำไปปรับปรุงและกลบจุดด้อยให้มากที่สุด ก่อนจะปล่อยให้เล่นจริงครับ แน่นอนว่าเกมนี้จะเป็นลักษณะ Free to Play มีระบบ Micro Transaction นะครับให้ผู้เล่นได้เลือกซื้อชุดแต่งกาย และไอเทมจำพวก cosmetic สวยๆ ไว้ใส่เท่ๆตอนผจญภัย ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคนที่งบน้อยอาจจะไม่ต้องกังวลครับ เพราะเกมเนี่ยยังคงเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเก่งขึ้น และไปสู่จุดหมายได้เหมือนกันครับ เพียงแค่คนเปย์เนี่ยอาจจะถึงจุดนั้นได้เร็วกว่าเหมือนเกม Free to Play อื่นทั่วไปอยู่นั่นเองครับก็คาดว่าในอนาคตอันใกล้นะครับอาจจะมี Alpha Test ให้สำหรับผู้ที่สนใจทดลองเล่นกันยังไงก็ไปติดตามข่าวสารของเกมนี้กันเอาไว้นะครับกับ Sea of Remnants ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่พวกเราทีมงาน Online Station ได้ไปทดลองเล่นกันมาถึงประเทศจีนกันนะครับแล้วก็เอาข้อมูลมาฝากทุกคน ยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรา Online Station ที่สำคัญเรามี member ด้วยนะครับเริ่มต้นเดือนละ 50 บาท ยังไงก็สนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมได้นะครับมีคอนเทนต์ให้ดูเป็นร้อยๆคลิปเลย วันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
What?